สวัสดีอีกครั้งครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ไปดูการถ่ายทอดสดของคุณ รัฐมนตรีช่วย กระทรวงการคลังณปัจจุบันนะครับ คุณบอกว่าขออนุญาตอ่านนะครับคุณบอกว่าเพื่อไทยกำลังจุดชนวนในการกระตุ้นเศรษฐกิจจะใส่เงินให้ทั่วถึง กระจายในทุกพื้นที่ให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยและยกระดับ จะได้มีการสร้างกอบชีพให้กับประชาชน ภาคธุรกิจ จะขยายการลงทุนและการจ้างงานสร้างขึ้น ผมถามว่า อันดับแรกเลยการไอ้เรื่องเงินดิจิตอลตัวนี้ที่คุณส่งเสริมกันนักกันหนาเนี่ย มันเป็นนโยบายของพรรค มันไม่ใช่นโยบายของรัฐบาล แต่คุณพยายามจะเอานโยบายของพรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นนโยบายของรัฐบาล นะครับ คือการกระตุ้นอย่างที่คุณว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มัน เข้าสู่ระบบที่ต้อง เข้าสู่เศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ถึงขนาดต้องกระตุ้นเลยเหรอครับ แล้วที่คุณอ้างว่า GDP ของประเทศไทยเนี่ยเติบโตช้ากว่าในภูมิภาค นะครับ การ GDP ของไทยเนี่ยเติบโตช้ากว่าภูมิภาคจากที่ สถิติจากที่คุณเอามาจากหลายปีก่อน ครับ แต่คุณลองย้อนกลับไปดู GDP ก่อนที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะเข้ามาสิครับ แต่ที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว นะครับ GDP ของในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ มันต่ำถึงขนาดไหนต่ำกว่า 10% ด้วยซ้ำ แต่ปัจจุบันเนี้ยลุงสร้างขึ้นมาได้ 16% ผมถามว่า ผมตีหยาบๆว่าในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ตีเขา 10% นั่นคือเศรษฐกิจและวิกฤตตกต่ำที่สุดในประเทศ มีมา เงินคงคลังมีเหลืออยู่ 250,000 ล้าน นะครับ ลุงเข้าพัฒนา GDP ได้ถึง 16% ผมถามว่าถ้าเศรษฐกิจมันดีแบบดีในสถานการณ์ที่ปกติ คุณมันพัฒนาขึ้นมาอีก 6% คุณลองเอา6บวกกับไป 16สิครับมันจะเป็นเท่าไหร่ พวกคุณก็ยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับว่าการวางรากฐานในการคมนาคมระบบเพื่อส่งเสริมระบบโลจิสติกส์เนี่ยมันดีกับประเทศแค่ไหน ผมว่าคุณรู้แต่พวกคุณไม่ยอมรับฟัง และไม่ยอมที่จะเข้าใจ นะครับและที่คุณบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนเกิดขึ้นมากมากกว่า 60% ผมเคยพูดไปคลิปต้นๆแล้วว่าหนี้ครัวเรือนมันเกิดจากอะไรครับ หนี้ครัวเรือนมันเกิดจากความอยากได้อยากมีของแต่ละครอบครัว เพราะถ้าไม่มีจะน้อยหน้าเขา นี่ไงครับหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะมันได้สูงขึ้นไง นะครับ แล้วคุณคิดไหมว่าการที่คุณกระตุ้นบอกคุณจะกระตุ้น GDP ให้มากสูงกว่านี้ และอัตราเงินเฟ้อล่ะครับคุณได้ออกมาพูดให้ประชาชนฟังไหม แล้วที่สำคัญ สินค้ามูลค่าสินค้ามันจะเพิ่มขึ้นทันที และผมถามอีกประโยคครับคุณช่วยออกมาตอบหน่อยครับคุณอนุพันธ์ ไอ้เงิน 560,000 ล้านน่ะปลายทางมันจะไปอยู่ที่ใครครับ เพราะคุณมีข้อกำหนดออกมาว่าคนที่จะเอาเงินมาเบิก เป็นเงินสดได้น่ะ ต้องเป็นบุคคลที่มีการจดทะเบียนเต็มรูปแบบ นะครับ แล้วผมถามว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ในตลาดอ่ะมันมีใครจดทะเบียนเป็นเต็มรูปแบบมั่ง และคุณต้องขยายความครับว่าไอการจดทะเบียนเต็มรูปแบบเนี่ยมีอะไรบ้างการจดขอคืนแวตเปอร์เซ็นต์คุณต้องกำหนดให้มันชัดๆไปเลย เพราะคุณบอกคุณจะได้ รายได้กลับคืนมาจากภาษี จะเป็นพวก tax corporate ต่างๆภาษีเงินได้นิติบุคคลบุคคลธรรมดาภาษีป้ายภาษีอะไรก็แล้วแต่และรวมไปถึงภาษีแวต 7% นี่ไงครับที่คุณไม่บอกประชาชน คุณไม่เคลียร์กับประชาชนไงแล้วที่คุณมาเคลมว่ารัฐบาลเพื่อไทยพยายามทุกรัฐบาลที่ผ่านมากระตุ้นเศรษฐกิจ ให้กับประเทศไทยและคุณยังมาเคลมอีกว่า ประเทศไทยเนี่ยถ้าในสมัยคุณทักษิณใช้หนี้ IMF ก่อนเวลา เฮงซวยครับ คุณบอกสิครับว่าคุณทักษิณไปทำเอาเงินจากไหนมานะ คุณทักษิณไปกู้เงินจากไหนมาคุณบอกมาสินะ คุณทักษิณไปกู้เงินจาก ADB Asian Development Bank นะครับซึ่งไทยมีถือหุ้นในสัดส่วนแค่ 1.47% มันเท่ากับเอาไปกู้เงินมาชำระเงินกู้ มันเป็นความฉลาดของนักธุรกิจครับแต่มันเป็นความเสียหายของประเทศ บอกให้หมดครับ และโครงการจำนำข้าวอ่ะ เสียหายเท่าไหร่ครับ รัฐบาลเพื่อไทยใช่ไหมครับ แล้วคุณบอกไหมครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย หนี้ IMF น่ะหนี้ AD Bank เนี่ย เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ 700,000 กว่าล้าน แล้วหนี้ของคุณที่คุณยิ่งลักษณ์สร้างไว้ล่ะครับ อีก 300,000 กว่าล้านยังไม่หมดครับแล้วนี่คุณจะเอามาเอาอีก 560,000 ล้านล่ะครับ ที่คุณทำไม่ได้คุณตอบไม่ได้อะ คุณตอบมาก่อนเลยว่าเงินที่คุณจะเอามา 560,000 ล้านเนี่ย เอามาจากไหน คุณก็รอแต่เงินตรงที่ว่าจะได้รับจากภาษีปลายปีนี้ไงครับ มันมีแต่คนโง่ๆเท่านั้นแหละครับที่ไม่รู้